โหจริงๆ
ครับพี่
คิดไหมว่าจะจะจบเร็วขนาดนี้
ไม่คิดเหมือนกันครับแต่ว่ามีจังหวะได้ฟันครับ
อ๋อเราเราวางแผนมาไงครับวันนี้
วันนี้ก็มีเนี่ยครับเตะ เตะซ้ายแล้วก็หมัดแล้วก็ศอกครับ
นักชกจากแอฟริกาวันนี้ไม่ธรรมดานะ
ครับ
ยังไงสร้างความปั่นป่วนให้กับอย่างไรยกตัวอย่างอะไรบ้างครับ
ตอนเข้ามาแรกก็มีหมัดเลยครับมีหมัดนี้
อืมเขามีหมัดเสริม
ใช่ครับมีเข่าลอยมีอะไรมาทุกอย่าง ครับ
แต่วันนี้ก็ต้านเราไม่อยู่
ครับก็ หาจังหวะเอาครับ
จังจังหวะที่ลงนี่ศอกใช่ไหม
ใช่ครับ
ศอกศอกงัดใช่ไหมธรรมดา
งัดแล้วก็ฟันครับ
งัดแล้วก็ฟัน
ใช่ครับ
แล้วก็ส่งล่างเขาให้กรรมการนับแปดเลย
ครับ
เป็นไงบ้างครับพอใจเกมมาชกตัวเองไหมวันนี้
ก็พอใจครับวันนี้พอใจครับ
ได้ชกตามแผนไหมครับวันนี้พี่
ชกตามแผนครับ
ตามแผน
ครับ
วันนี้ก็นับชัยอีกชัยอีกหนึ่งนัดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างครับ
ก็มั่นใจมากขึ้นครับเริ่มชนะขึ้นเรื่อยๆครับ
ในรูปแบบสามยกกับห้ายกนี่
ครับ
จะจะวางเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ถ้าสามยกมียกก็ชกห้ายกมีต่อยก็ต่อย
โอเคครับสั้นๆเลยพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่เชียร์กิ่งซางเล็กวันนี้หน่อยครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเชียร์ผมครับไฟต์หน้าผมทำให้ดีกว่านี้ครับ
แตกไหมนี่เห็นแตกเขาแตก
คู่ต่อสู้ครับแต่
คนรู้แตกเราไม่ได้แตกใช่ไหมที่เดินเข้าหมอนี่เขาเขาคิดว่าเราแตกอะ
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคครับน้องยินดีด้วยครับสำหรับชัยชนะวันนี้ครับ
ครับ
ถ่ายรูป ผู้มาผู้ นี่ครับดูครับ ชาวต่างชาติครับ โอ้โหมารอถ่ายรูปกิ่งซางเล็กครับ ครับนี่ครับ